สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมาอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดประชุมนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสังกัดกระทรวงมหาดไทยประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์นายเฉวงศักดิ์พลเยี่ยมนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายอำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยการประชุมในครั้งนี้มีวาระสำคัญในการติดตามคือภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณาอนุญาตการจัดงานประเพณีรื่นเริงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงการจัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานข้อมูลสมาชิกกอช และการขับเคลื่อนการดำเนินงานกอช อีกทั้งซักซ้อมความเข้าใจในการบริหารงบประมาณค่าสาธารณูปโภคส่วนภูมิภาคประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสรุปผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงมหาดไทย โอกาสนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำในเรื่องการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยให้มีมาตรการในการลดจัดกิจกรรมรวมคนจำนวนมากการสังสรรค์จัดเลี้ยงระหว่างครัวเรือนการรับประทานอาหารร่วมกันในกลุ่มเพื่อนฝูงคนรู้จัก โดยมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกทั้งให้ตรวจสอบบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่มีการพบปะหรือชุมนุมเช่นตลาดสดตลาดนัดและมาตรการเกี่ยวกับการเดินทางเข้าในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเดินทางถึงพื้นที่จะต้องรายงานตัวที่โรงพยาบาลในพื้นที่พร้อมแสดงหลักฐานการตรวจรวมทั้งลงทะเบียนแอปพลิเคชันของจังหวัดร้อยเอ็ด และให้สังเกตอาการตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วันปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดเพื่อช่วยลดตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดร้อยเอ็ดให้น้อยลง
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของวาระที่หนึ่ง ราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยประจำเดือนกุมภาพันธ์ผมต้องขออนุญาต ประชุมในลักษณะของการก็คงจะไม่มีประเด็นแล้วนะครับวาระแรกเราจะพูดกันถึงเรื่องโควิดโดยตรงนะครับพรุ่งนี้ผมต้องประชุม ระบบซูมไปทุกอำเภอและที่อำเภอก็จะถ่ายทอดจากต้นฉบับออกไปเลยนะครับไม่ต้องผ่าน สายงานของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น วานนี้เราถึงจุดที่เรียกได้ว่า พีคสุดในรอบหลายเสร็จเรื่องของบริหารจัดการโควิด นะครับก็ผู้ที่ ค้นหาพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็พยายามที่จะระงับยับยั้ง ขอ ดำเนินการไปตาม ระเบียบว่าสุขอำเภออสมกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องไปคุยกันในเวทีศูนย์กันก็จะใช้ระบบ conference อีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น กำหนดอะไรไปผมอยากรู้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่อยู่ในพื้นที่ขึ้นขึ้นลงลง ตราบใดก็ตามถ้าเรายังแก้ปัญหาไม่ถูกจุดง่ายต้องอยู่กับเพื่อนต้องอยู่กับเพื่อนที่ทำงานต้องพบปะสังสรรค์ต้องเข้าสู่เรื่องของวาระโควิดในเรื่องแรกที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุม
บริษัท My Skin สี่สิบห้า จำกัด เปิดตัวน้ำหอมแบรนด์น้องใหม่ My Beauty is a Journey และเตรียมวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกา นายจักรพันธ์มงคลศรีสวัสดิ์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท My Skin สี่สิบห้า จำกัด พร้อมด้วยนางกอบกูลมงคลศรีสวัสดิ์ รองประธานกรรมการบริหาร จัดกิจกรรม My the First Journey เปิดตัวน้ำหอมแบรนด์ My Beauty is a Journey ณ บริษัท My Skin สี่สิบห้า จำกัด เลขที่ ห้าร้อยหกสิบสาม หมู่ สิบห้า ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในครั้งนี้ โดยภายในกิจกรรมมีการสาธิตและให้ผู้เข้าร่วมได้ผสมน้ำหอมเพื่อให้ได้กลิ่นที่ตนเองชื่นชอบอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจน้องใหม่ในเครือ อาร์ พี ซี Group ที่ผลิตจำหน่ายเครื่องสำอางและสกินแคร์แห่งแรกในภาคอีสานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก และมาตรฐานอาเซียน จี เอ็ม พี ปัจจุบันมีสายการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานและมีทีมนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางมืออาชีพที่มากด้วยประสบการณ์มาพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ได้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของลูกค้า มีการผลิตสินค้าออกสู่ตลาดหลายผลิตภัณฑ์ อาทิเช่น สบู่โฟมไมสกิน ครีม ซีรั่ม มูสอาบน้ำน้ำหอม และ product ล่าสุด ที่บริษัทภูมิใจนำเสนอ ให้ผู้มีเกียรติในวันนี้ได้สัมผัสไปพร้อมๆกัน คือ My Perfume หรือน้ำหอม My ที่ผ่านการพัฒนากว่า สอง ปี มีจำนวน แปด กลิ่นได้แก่ กลิ่นผู้ชายประกอบด้วย มอสโก สง่างาม สะอาด สดชื่น โรม อิสระ เย้ายวน ทันสมัย เอเธน แข็งแรง อบอุ่นเจ้าเสน่ห์ มิลอส หรูหรา มีระดับ มีชีวิตชีวา และกลิ่นผู้หญิงประกอบด้วย แวร์ซาย กลิ่นเย้ายวน หรูหรา สง่างาม ลิสบอน คุณหนูผู้เพรียบพร้อมสดใส มิลาน อ่อนหวาน เข้มแข็งในเวลาเดียวกัน เสียนา มั่นใจ เรียบโก้ ภูมิฐาน ทั้งนี้นายจักรพันธ์ มงคลศรีสวัสดิ์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท ไมสกิน สี่สิบห้า จำกัดกล่าวว่า ในกิจกรรมเป็นการทดลองและสกัดน้ำหอม จากประสบการณ์ของตนเอง ที่ชื่นชอบน้ำหอมมานานกว่า สามสิบ ปี จึงอยากจะรังสรรค์ปรุงแต่งน้ำหอมสูตรที่ดีที่สุด ให้คนที่ชอบน้ำหอมคนคอเดียวกัน ได้ทดสอบสัมผัสถึงวัตถุดิบที่คัดสรรมา เพื่อผลิตเป็นน้ำหอมที่ดีที่สุด โดยมีแรงบันดาลใจจากชื่อเมืองในยุโรปที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป จึงได้นำมาเป็นชื่อน้ำหอมทั้ง แปด กลิ่น และในวันนี้เป็นการทดสอบยังไม่มีจัดจำหน่าย แต่มี plan ที่จะจัดจำหน่ายเร็วๆนี้ ทางเพจ Facebook ของ My Skin สี่สิบห้า และทางตัวแทนจำหน่ายในอนาคตต่อไป
สำหรับบริษัทของเรานะครับผลิตออกมาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสบู่นะครับผมโฟมไมสกินครีมหรือว่าเซรั่มต่างๆรวมไปถึงมูสอาบน้ำแบบที่มากความสามารถแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์มืออาชีพในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้แบรนด์ของเรานะครับผมรวมไปถึงนะครับทุกท่านจะได้สนุกสนานกับการปรุงและรังสรรค์น้ำหอมในแบบฉบับของตัวท่านเองหลังจากนั้นท่านก็สามารถนำน้ำหอมที่เรียกได้ว่ามีขวดเดียวในโลกโดยฝีมือของทุกท่าน
วันนี้ต้องขอบอกก่อนว่า ไม่ใช่การเปิดตัวแบรนด์นะฮะเป็นการ สิบกว่าปีนะฮะตอนแรกก็ใช้โคโลน ครับ <laughs> โคโลนขวดหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็น eau de toilette นะฮะแล้วก็หนักหน่อยก็มาเป็น eau de parfum นะฮะ ครับก็ใช้มา ตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะถึงปัจจุบันสามสิบสามปี นะครับก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะแล้วทีนี้ก็เลยเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะให้เราได้ใช้ ให้คนที่เรารักนะครับได้ใช้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็เลยทำให้สั่งให้ อาร์ ดี บอกว่าขอ ให้วิจัยและพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือน้ำหอมนะครับ ก็ใช้คือก็เลยเอาชื่อแบรนด์เป็นไมล์นะครับแล้วก็ส่วน ชื่อกลิ่นต่างๆเนี่ยแปดกลิ่นเนี่ย ได้แรงบันดาลที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย สารทุกอย่างสารตั้งต้นนะฮะนำเข้าจากฝั่งยุโรปทั้งหมดนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นเป็น วัตถุดิบที่ดีที่สุดของน้ำ จะได้กลับบ้านไปด้วย
นะครับผมซึ่งอยากจะบอกเหลือเกินนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
ช่วงวันเปิดตัวราคาแล้วก็การจำหน่ายเนี่ยอยากจะบอกเหลือเกินว่าราคาเบามากนะครับหลายท่านจะแบบเฮ้ยนี่เป็นราคาของ perfume ของน้ำหอมที่มีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีกระบวนการในการผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับเอาจริงๆนะฮะนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ทั้งเฮียหมีและก็ซอโอ๊ตนะครับได้แนะนำน้ำหอมทั้งแปดกลิ่นครับว่ามีกลิ่นอะไรกันบ้างขออนุญาตเริ่มจากนะครับผมกลิ่นของคุณสุภาพบุรุษก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสี่กลิ่นจากฝั่งสุภาพบุรุษเนี่ยเฮียหมีเป็นผู้ที่คัดเลือกมาทั้งสี่กลิ่นอยากจะทราบเริ่มจากกลิ่นแรกเลยครับเฮียครับกลิ่นแรกนี่เป็นมอสโกใช่ไหมครับเฮีย
กลิ่นแรกคือมอสโกนะฮะ
ตลอดทั้งวันเลยนะครับกลิ่นที่สองครับผมทีมงานกลิ่นที่สองจะเป็นกลิ่นของอะไรครับ
ก็ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับทั้งแขกผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งญาติสนิทแล้วก็เพื่อนเพื่อนที่ผมรักทุกคนนะฮะ ก็ วันนี้ บางคนที่ช่วยเชิญแขกด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะก็ผมทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองได้ทดลองนะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยสนับสนุนแบรนด์น้ำหอมน้องใหม่นะฮะมานะครับแล้วก็โรงงานไมล์สกินสี่ห้าของเรานะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็ก็ได้พูดถึงน้ำหอมทั้งแปดกลิ่นของ My Perfume นะครับผมเฮียครับซอครับคือสำหรับบริษัทของเรานะครับ My Skin สิบห้าจำกัดเนี่ยเป็นโรงภาคอีสานนะครับเราภูมิใจนำเสนอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยได้มาชมทั้งผมใช่ไหมครับ
ก็เป็นกลิ่นของโรมนะฮะ
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็นึกถึงเอ่อ อะไรเนี่ยแล้วก็ส่วนส่วนของผู้หญิงก็จะมี
แล้วเรียนเชิญนะครับร่วมบันทึกภาพกับท่านประธานกรรมการบริหาร
ได้แรงบันดาลใจมาจากฝั่งยุโรปนะครับเพราะว่า น้ำหอมที่รู้สึกถึงกลิ่นอายของ เมืองเมืองนั้นนะครับเช่นมอสโกมอสโกนะฮะแล้วก็มีลอสอะไร มอสโกเป็นเป็น
รู้สึกภูมิใจ ที่แบบว่าเฮียน่ะให้โอกาสแบมขึ้นมาบริ
สวัสดีครับผมจักรพันธ์มงคลศรีสวัสดิ์นะครับ ตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัทไมสกินสี่ห้าจำกัด วันนี้เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ การทดลองและสกัดน้ำหอม โรงงานไมสกินสี่ห้าจำกัด เป็นโรงงานแห่งแรกและแห่งเดียวในภาคอีสาน ที่ สกัดน้ำหอมแล้วก็ผลิตน้ำหอม จากความชอบที่ผมชอบน้ำหอมมาจำนวน สามสิบ ปีนะฮะก็เลยอยากจะรังสรรค์แล้วก็ปรุงน้ำหอม สูตรที่ดีที่สุดนะครับ มาให้ คน หรือว่าคนที่ชื่นชอบน้ำหอม คนที่คอเดียวกันเนี่ยฮะ ได้ทดสอบแล้วก็สัมผัสว่า ความหอมที่ ดูหรูหรา แล้วก็วัตถุดิบที่คัดสรรมาเพื่อผลิต เป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดนำเข้าจากฝั่งยุโรป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
หากมีความสนใจที่จะติดต่อได้ที่ไหนครับ
ตอนนี้เป็น
ราคาขนาดเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เป็นงาน ทดสอบเฉยๆนะครับยังยังไม่มีจำหน่ายนะครับ
ทดสอบ ยังไม่มีจำหน่าย
ครับผม
มีแผนไหมครับ
นะครับตอนนี้นะครับบูธของเราก็ยังคงให้
จำหน่ายเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ให้ทุกท่านได้มาลองสัมผัสในแต่ละกลิ่นนะครับ
ก็ ด้านออนไลน์ก็จะมีอยู่ใน ในเพจ Facebook Mile นะฮะ M I L E ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ขนาดขนาดน้ำหอมที่เราผลิตจำหน่ายนะเป็นไงบ้างครับ
แล้วก็จะน่าจะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับในอนาคต
ขนาด
ครับ
ขนาดน้ำหอมที่ผลิตจำหน่าย
อันนี้ก็จะเป็น station ของผู้หญิงทั้ง
จำหน่ายแล้วกี่ขนาดครับ
ขนาดตอนนี้มีอยู่ที่ขนาดเดียวครับหรือยี่สิบห้ามิลลิลิตร
สี่กลิ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น มิลานเซนา
นะฮะ
นะครับผม
แรงบันดาลใจของ
นะครับ
ของชื่อกลิ่นทั้งหมดมีแปดกลิ่นนะฮะทั้งหมดแปดกลิ่น
อ่า ทั้งสามท่านครับชอบชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษครับหลังจากที่ได้
นะครับ ก็คือ ก็มีกลิ่นของ
ลองสัมผัสทั้งสี่กลิ่นแล้ว
ธีมของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะฮะอย่างละสี่กลิ่นครับ
อันนี้อะไรฮะอะไรฮะ ชอบกลิ่นไหนนะฮะ
ก็
มิลานมิลาน
แรงบันดาลใจเกิดจากชื่อเมืองนะฮะ กับแบรนด์ไมล์ชื่อเมืองที่อยู่
ครับแล้วก็เรียกได้ว่าทั้งสี่กลิ่นเนี่ย
ฝั่งยุโรป
ไม่ทำร้ายคนรอบข้างด้วยนะครับผม
ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นมอสโกเซียนา
อ่ามีการขายของแล้วหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
แวร์ซายลิสบอนนะฮะมิลาน
เดี๋ยวหลังเสร็จงานนะครับผมก็จะไปมอบกลิ่นที่ท่านชื่นชอบให้ใช่ครับผมแล้ว
ครับแล้วก็มิลอส นะฮะ เป็นชื่อ ชื่อของกลิ่น ทั้งแปดกลิ่นครับ
กว่าเลยเหรอฮะงั้นเอาเอาเป็นสารปรุงน้ำหอมเป็นกลิ่นของตัวท่านเองขึ้นมาได้นะครับหลังจากนั้นสามารถนำน้ำหอมนั้นกลับไปลองใช้ได้เลย
แบมนะคะพิชยากรพิชัยพงศ์นะคะ ก็เป็น ซี อี โอของแบรนด์ไมนะคะ วันนี้ก็ได้จัดกิจกรรม
นะครับผมเป็น เรียกได้ว่า
เป็นครั้งแรกนะคะ
Limited Edition นะครับขวดเดียวในโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้ำหอมที่ท่านจะได้
ก็คือจะเป็นกิจกรรมของการ สกัดน้ำหอมแล้วก็ test กลิ่นน้ำหอมของแบรนด์เรานะคะ
ร่วมปรุงกับเราในวันนี้หลังจากช่วงที่
ซึ่งวันนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่แบบว่าเราตั้งใจจัดขึ้นมาให้แบบว่า
มีการแนะนำทั้งแปดกลิ่นของ My Rococo นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับ
กลุ่มของเคโอ แอล นะคะ
ยังมีการ
ได้มา
แนะนำแล้วก็อธิบายเรื่องของความเป็นมาเป็นไปของน้ำหอมและวิธีการสกัดแบบพิเศษ
สัมผัสแล้วก็รู้ที่มาที่ไปของแบรนด์ไมซึ่งก็ จะได้มาฟังจาก
ของโรงงานของเรานะครับนอกจากกลิ่นที่พิถีพิถันในการปรุงขึ้นมาทั้งแปดกลิ่นแล้วนะครับ
เฮียแล้วก็ซ้อที่เป็น ผู้ที่คิดค้นทั้งแปดกลิ่นนะคะซึ่งวันนี้ก็จะพิเศษก็คือก็จะมีการแจกน้ำหอมให้กับแขกที่มาในงานโดยที่ไม่มีการจัดจำหน่ายนะคะ
ทาง ท่านประธานบริษัทนะครับผม เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องความ ติดทนนานแล้วก็ความฟุ้งกระจายของ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นความตั้งใจของเฮียที่อยากให้ทุกคนเนี่ย
กลิ่นน้ำหอมนะครับเรียกได้ว่าสเปรย์เพียงแค่ไม่กี่สเปรย์
เข้ามาในงานนี้แล้วก็ได้มารู้ว่าอ้อกลิ่นแต่ละกลิ่นมีที่มาที่ไปยังไงแล้วสำหรับหน้าที่ของแบมก็คือ
ก็สามารถที่จะหอมได้ตลอดทั้งวันบางกลิ่นนะครับผม แล้วแต่บางท่านนะครับผมก็สามารถอยู่ได้แบบข้ามวันเลยทีเดียว
แบมจะเป็นคนที่ต่อยอดเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวันนี้
ทำให้แบรนด์นี้ก้าวไปไกลในระดับประเทศในระดับโลกตามที่
ทั้งแปดกลิ่นจะมีรูปแบบหรือว่ามีไลฟ์สไตล์อย่างไรกันบ้าง
เฮียคาดหวังไว้ค่ะยังไงก็ขอฝากแบรนด์ไมล์ไว้ด้วยนะ
แล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะครับผมเราจะ
ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย รักษาหาย สองร้อยห้าสิบสอง ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย ผู้ป่วยสะสม หกพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย รักษาหายแล้ว สองร้อยห้าสิบสอง ราย ยังคงรักษาพยาบาลอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย เสียชีวิตสะสม สิบเอ็ด ราย ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด สองหมื่นสามร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย โดยมีข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่จำแนกออกเป็นรายอำเภอดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จำนวน สี่สิบแปด ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร สอง ราย ขอนแก่น สอง ราย นครพนม หนึ่ง ราย ระยอง หนึ่ง ราย ยโสธร หนึ่ง ราย และจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ ตำบลรอบเมือง สอง ราย ตำบลนาโพ หนึ่ง ราย ตำบลดงลาน หนึ่ง ราย ตำบลเหนือเมือง สอง ราย ตำบลโนนรัง หนึ่ง ราย ตำบลหนองแวง หนึ่ง ราย ตำบลสีแก้ว เจ็ด ราย ตำบลในเมือง สิบแปด ราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ ในโรงพยาบาล ตำบลเหนือเมือง หนึ่ง ราย ตำบลโนนตาล หนึ่ง ราย ตรวจคัดกรอง เอ ที เค ก่อนฟอกไต ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ ตำบลโนนตาล ตำบลขอนแก่น สอง ราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ หนึ่ง รายในโรงพยาบาลตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเกษตรวิสัย ยี่สิบ ราย เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานี สาม ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ ตำบลน้ำอ้อม สิบ ราย ตำบลเกษตรวิสัย หนึ่ง ราย ตรวจคัดกรอง เอ ที เค ตำบลเหล่าหลวง สอง ราย และตำบลสิงโคก หนึ่ง ราย ตำบลกู่กาสิง หนึ่ง ราย ตำบลดงคลั่งน้อย สอง ราย อำเภอสุวรรณภูมิ สิบเก้า ราย เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ ตำบลหินกอง แปด ราย ตำบลดอกไม้ หนึ่ง ราย ตำบลบ่อพันขัน สี่ ราย ตำบลสะคู สาม ราย ตำบลห้วยหินลาด หนึ่ง ราย อำเภอโพชัย สิบเจ็ด ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย และจังหวัดนครราชสีมา หนึ่ง ราย สัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อ ตำบลขามเปี้ย สี่ ราย ตำบลบัวคำ หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ ตำบลขามเปี้ย สี่ ราย ตำบลอัคคคำ หนึ่ง ราย ตำบล ขามเปี้ย หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อที่มาจากจังหวัดขอนแก่น สัมผัสผู้ติดเชื้อที่มาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยสิบเจ็ดรายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายและจังหวัดนครราชสีมาหนึ่งรายสัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อสี่รายตำบลขามเปี้ยสัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลบัวคำสัมผัสผู้ติดเชื้อตำบลขามเปี้ยสี่รายตำบลอัคคำหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อมาจากจังหวัดขอนแก่นหนึ่งรายตำบลขามเปี้ย และสัมผัสผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายตำบลคำพะอุง และสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านตำบลบัวคำสองรายและตำบลดอนโองหนึ่งราย อำเภอโพนทองสิบหกรายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านเก้ารายตำบลวังสามัคคี ตำบลแวงหนึ่งราย ตำบลโคกกกม่วงหนึ่งรายและตำบลนาอุดมหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อจากอำเภอโพชัยหนึ่งรายตำบลโนนชัยศรี และสัมผัสผู้ติดเชื้อตำบลคำนาดีหนึ่งรายตรวจคัดกรอง เอ ที เค ผลบวกหนึ่งรายตำบลนาอุดมอำเภอปทุมรัฐสิบสี่รายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อตำบลหนองแคนสิบเอ็ดราย ตำบลโนนสวรรค์หนึ่งรายตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลสะบัว อำเภอพนมไพรเก้ารายสัมผัสผู้ติดเชื้อในชุมชนสามรายตำบลแสนสุขตรวจคัดกรอง ในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลโพชัย สัมผัสเพื่อนนักเรียนที่ติดเชื้อสองรายตำบลคำไฮและตำบลวารีสวัสดิ์สัมผัสผู้ติดเชื้อสองรายตำบลพนมไพรสัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตรวจ เอ ที เค ผลบวกตำบลสระแก้ว อำเภอจตุรพักษ์พิมานแปดรายเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อตำบลดงกลางหนึ่งราย ตำบลอีง่องสามราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจสามรายตำบลหัวช้างอำเภอศรีสมเด็จ หกรายสัมผัสผู้ติดเชื้อ สามรายอำเภอศรีสมเด็จอำเภอโพไซหนึ่งรายตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลเมืองเปลือย สัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลหนองใหญ่ อำเภอเชียงขวัญห้ารายสัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลบ้านเขืองตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลพระเจ้าสัมผัสผู้ติดเชื้อตำบลพลับพลาจำนวนสามราย อำเภอทวัดบุรีห้ารายสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสองรายตำบลราชธานีสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลราชธานีรับประทานอาหารร่วมกันตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลนิเวศ ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานแห่งหนึ่งในตำบลอุ่มเมาอยู่ระหว่างสอบสวนโรคเพิ่มเติมตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลนิเวศเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลนิเวศซึ่งอยู่ในระหว่างสอบสวนโรคเพิ่มเติม อำเภอหนองพอกจำนวนห้ารายสัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลกกโพ รับประทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดสัมผัสผู้ติดเชื้อสองรายตำบลผาน้ำย้อยสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านหนึ่งรายตำบลรอบเมืองตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจจำนวนหนึ่งรายตำบลรอบเมือง อำเภอหนองฮีจำนวนห้ารายเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการหนึ่งรายสัมผัสผู้ติดเชื้อสี่รายตำบลเด่นราช อำเภอจังหารจำนวนสี่รายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครสามรายสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านตำบลยางใหญ่หนึ่งรายอำเภอเสลภูมิสัมผัสผู้ติดเชื้อหนึ่งรายตำบลเมืองไพรตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลบึงเกลือและตรวจคัดกรองก่อนผ่าตัดหนึ่งรายตำบลขวาว และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษณัฐศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ